นั่นลอยขาง
สบายดีทุกคน แม่ต้าแม่ต้ามาเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้องจ้าสบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อ
สองเข็ม
มาเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ตั้งกระเบือนั่นเกือบเหลือนั่นสามเถื่อโขกหนึ่งนั่นเศร้า
ตู้เย็นกับบ่มีใส่แล้วคุณพี่เอ้ยคุณพี่เอามาเซอร์ไพรส์น้องนงอีกแล้ว มือหนึ่งสองสามเด้งจัดหนักจัดเต็มนะเซอร์ไพรส์สองเถื่อสามเถื่อ
สบายดี สบาย
ผักกุ๊กให้
คุณป้าเอ้ยอันรอบนี้มันสิเบิดไว้อยู่ได้คุณป้าบ่แม่นยังดอกแม่ตาจัดหน่วยน้อยให้เด่น
จัดหนักจัดเต็ม
เอาหน่วยใหญ่นะเฮากับแกะอันตั้มเนาะแม่ตาหน่วยน้อยหน่วยนี่ผัดอันมีป่นมีแจ่ว
สาธุ
กัดหัวกับกวด
เฮงๆรวยๆคุณพี่เอ้ย
มันผัดเบิดไว้กว่ามันแตงใหญ่ไหน
คุณพี่คนสวยเฮงๆรวย
เบิดไว้กว่ามันแตงใหญ่อันนี้
ๆพักกะเคิง
เอาใหม่สุดก่อนนี่ก็ยังมันแตงน้อยเบิดก่อน
พักกะเคิงสวนพี่น้องเอ้ยพักซี่จังหมัดตาเนี่ย พักของปอได้สะ ปลา
แตงหน่อยนะแซ่บ
มักแตงจักทงเกาะ ปลา
บ่ฟังเด้อสิ
15ทงแต่ว่าเอาไปนำเลยพี่น้องเอ้ยเก็บเข้าตู้เย็นนำเลยแหละ
พักนะบ่ได้ถึงน้ำละถึงแต่หากมันได้ อันต้นมันบ่ได้ถึงน้ำได้เฮาบ่ได้ใส่น้ำ
สุดก่อนนี่แล้วล่าง
บ่คันล่างแล้ว
ถึงน้ำได้
มันอยากเน่า
สุดก่อนนี่แล้วล่าง
ขนาดบ่
พอเออแห้งๆแบบนี้แค่แหน่ตา
อันนี้เราบ่ได้ล่างนี่
มันน่าเน่า คันเฮาล่างแล้วมันเน่า
อ้าวบาดนี้สิบ่ล้างมาให้พระเจ้าล้างเอง
มันจะบอกเปลืองน้ำเนาะ
มันจะบ่เสียเวลาอีกตัว
เออ
เว้าความจริงได้อันนี้นะ
แม่น
มันเน่าไว้คันเฮาล่างนะ
ตามาเซอร์ไพรส์อีกแล้วบ่แม่นรอบสุดท้ายบ่ตา
ไป
นี่
อันกาสิย่างก็บ่หลายดอกบาด
โอ้
ได้บ่
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเนาะเซอร์ไพรส์น้องมื้อละสองสาม
มาเซอร์ไพรส์ก็สิบ่ให้ล่างซะดอก
มื้อละสองสามหยกเซอร์ไพรส์น้องสาวเอื้อยทางไต้หวันเนาะจัดหนักจัดเต็มให้น้องๆได้อยู่ได้กิน
แล้วมันเปื่อยเลย
อิ่มน้ำสำราญ
เก็บอีก2 เดือนก็ได้รับแต่ไหว้ก็ยังบ่เบิด
หลายบ่
ตีลังกาเก็บกับบ่เบิดเอาว่านเฮาตีลังกาอยู่แถวสวนบักโม่นะ
มีดได้หวานไหนน่ะ
มันออกค่ะ
แม่ว่าอย่าเอาอย่าหวานทีแล้วเด้อหามว่ามันพอดีมันว่า
เพิ่นรอเอาแตงรอเอาแตงมาให้ก็เอาผ้าห่มมานำเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวได้ผ้าห่มมานำ
มันขึ้นมาแล้วมันถี่ที่หวานนี่เอาว่าพอดีว่าซั่นมีดได้หวาน
บ่ข้าเพิ่นน้ำแห้งเพิ่นก็เปิดตุ้มเท่านั้นซะก่อนจะไปต้อง
หวานเอาพอดีเด้อ
ขอบใจ ขอบใจแม่ตาหลายๆเนาะ มากินกระปุ่นนำ
ไปตั้งก่อน
เฮ็ดนานให้แล้วก็เพิ่นก็หวานให้พวก
เฮาบ่ไหวได้เฮาหิวนะนะ
ว่าพี่น้องเฮาก็สิเอากระปุ่นเมื่อให้ซาวว่าก่อน พี่คนสวยเพิ่นว่าเอาไปให้
ได้ห่อได้นี่
แม่นได้ห่อไปให้แม่ลูกอ่อนในเด้อว่าซั่นเกือบบ่ฮอดแม่ลูกอ่อน
เบิดพี่น้อง
ผัวมันก็มากินกินแล้วก็เมื่อเออกูสิห่อมื้อเองนะให้ว่าดอกเมื่อโลดว่ามึงกินแล้ว
แม่ตา
<laughs> กูสิห่อเองว่ะ
หัวนม
ผัวน่ะออกมากิน ผัวน่ะ ก็สิห่อเมือให้เมียนำหลัง
อีแม่นะเว้าให้เฮา มึงกะถูกแท้เนาะ แนวอื่นก็ซื้อได้ จะเสียอะไร ซื้อไปอันใหม่มันก็บ่กินให้เฮา
เจ๊ดำนั่นอิ่มแฮงพี่น้องเอ้ย
นอนนี่เลย
มันลงคอ
กินข้าวปุ้นจับหนึ่งอิ่มแฮง
2 นาที บ่ได้ฮอด 2 นาที
บ่จับพี่น้อง มีหิวข้าว
มันลงคอ
อีหล่าบ่ได้เข้าตอนแลงบ่
หากยามกลางเว็นนี่นะบ่ค่อยได้กินดอก กินแต่เวลานอน
พี่น้อง มันนอนบางน้อยนะ
โปรโมท
ก็
ยามกลางเว็นนี่นะจอดูดเอง
ไปนั่งมัน นั่งมันปลูกเมื่อวานน่ะเจ็บเบิดก้น
นั่นแหละมาจับ
นั่นแหละ รสดีจ้ะ รสดีแซ่บดี
ก็
เมื่อใดลงมาหาลงหมากโมเด้อ
หมากโม เผื่อสิแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังกะ
เจ้าเว้ากับไผเดี๋ยวนี้ โอ้ย ข้อยก็สิเมือเลยเฮ้ย เขาบ่ได้ออกมาเลย
มันก็มาตีลังกานี่เขียว รอจะเขียวเขียวว่ะ มาเจอกูละลงกูกู
ไปเอาข้าวปุ้นเมือให้สว่าก่อน ได้ยินข่าวว่าให้คนมาเอาลูกให้ พ่อไปหาหมอว่าซั่น หมอเสียอีกละ เด้ ข้าวปุ้นก็เหลือบ่หลายพี่น้อง เหลือส่ำนี้เนาะ พอดีไปตำกินเอาจอง ขั้นตอนขนาดมันหมดก็ได้
ตำซะเบิดได้ เบิดนี่น่ะ
เหลือบ่หลาย เหลือประมาณโลหน่อย
ๆ เอาไปแล้วหักหักให้เอาไว้แล้วเอาไปแล้วเป็นเครือเด้
พี่ภาษาไก่เนาะ สาวสลดใจสองศพไฟสอดว่ะ พอดีแล้วหมากแตงก็ซอยงานศพเลยนะตา
ซอยบ่ได้ งานศพมันเป็นเครือ
มันเป็นเครือ ซอยบ่ได้
เอาไปไว้งานอ้ายซะก่อน งานแจกจังเอามา
ปลา ซุเพิ่นเสียบไฟพี่น้อง เสียบไฟอัน ใส่อัน
มันสิเน่าก่อน
เอาจักไฟไปแล้วมันจังดี
<laughs> จักจีนน่ะมันบ่ จักจีนมันบ่ทนบ่ <laughs> เอาข้าวปุ้นมาแลกเอาลูกชิ้น โอ้ย ยาว ยาว กูเลยถือหมากแตงเข้ามาให้ซ้ำ ออกไปเอาด้วยแหละ ให้อ้วนออกไปเอาเดี๋ยวสิเอาให้มาตำ
ลูกชิ้น
อ้าย
คันแรกอันนั้นพอได้
โตยา
คันแรกลูกชิ้นน่ะบ่ได้
อันหยา
สบายดีพี่น้อง
อันเอาข้าวปุ้นมาแลกลูกชิ้นน่ะ บ่เอาลูกชิ้นให้ซะ บักหุ่งให้ อันหยา
ลูกชิ้นมันหน่อย
อันหยา
ย่านบ่อิ่ม
อันหยา
ลูกชิ้นมันหน่อย
นี่มันหน่อยย่านบ่อิ่ม
นี่บ่ น้ำนั่นเฮ็ดเครื่องหม้ออันหูอันเฮาค้างกบหั้นเด้ บ่พอกิน
เฮ็ดไว้เหงื่อเฮากะถิ่มยังงามๆ มันเอามานั่นทีเดียว
เออ มันแซ่บแบบมันเปลืองน้ำนั่นแหละเนาะ เขากินน่ะ
ว่าไปใส่ตีนกับลูกชิ้นเนาะ
เออ มันเลยเปลืองน้ำติ เออ มีตีนมีลูกชิ้นโลด
ไผก็งัดแต่
ไผก็งัดแต่น้ำติเจ้าว่ามันเปลือง
น้ำลอยๆ
น้ำลอยๆ ตักกินไก่หลายๆ
คุณพี่ คุณพี่คนสวยว่าอย่าลืมแม่ลูกอ่อนเด้อว่าซั่น
ร้านจะรับแล้วนะ
สิเฮ็ดติลืมอยู่นะ มันหิวอยู่ เออ ให้อีอ้วน ให้อีอ้วนออกไปเอา
ไปมาแลกเอา
ไปนอนเลย
ล่าสุดพี่น้อง เจ้หน้าดำมาเอาลูกให้เขา เขาบ่อยู่มื้อนี้
ได้มันหิว
หอบกันเข้ามาเอาลูกเอาเต้าให้เขาเด้าดาก
บ่ทันได้เด้าซะ
ลูกเต้าเด้าดาก
แรง
อันนั้น
อะจริงจริง
อันนั้นนะ
มึงเด้าเลยซะบ่
เขียดเห็ดไปแล้วก็ 1 กิโลแล้ว เขียดตากเขียดแห้งไว้นะ
ไผไปหาเขียดนะ
ซื้อได้เฮ้ย
ไผได้ขายนะ
มีไร
เออ เขาขายจังได๋น่ะยาย
โลละ 100 100 บาท
โลหนึ่งละ 100 ป้า บ่ได้หน่อยใด
100 ยัง
ตัวนี้ใหญ่นะ
ป้า
มันปีกอะ
เอาไปนอนให้
ตัวบักใหญ่ บักใหญ่บ่
แม่น
โอ้
ปิ้งแห้งมาสั่ง ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกัน
มาห้ามหน่อยก็
ตัวน้อยกับ
ก้อยหนาวมึง เตะสะดุด
กับแกง ตัวใหญ่กับปิ้ง จะคอยศึกษาแห้งไม่ให้ป้าอีกร้อย
จับ สู้มาครับ
สิกิน
บอกว่าสิอุ้ม
มาครับ วินเนี่ยทุกอย่างมาใส่ ไว้วินมาใส่
กำลังกิน พะบะหยาดไหม้ออกแต่มือ แม่ลูกอ่อนแฮงหิวอยู่ สิมาหาเห็ดตะลุเขา
อย่าตีลูกเขาเด้
น้ำก็บ่ทันได้อาบ ดมโลด
ให้ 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 ให้ดมให้
ไป
ไป บอกให้กินเหล้า
บ่ได้ปากดมดอก
บ่เอาตบมือลายหัวแอก
ก็หัวเนาะยาวเนาะ บ่ได้ปากดมปาลุง ปากยังเผ็ดอยู่
เอาดัง
เจ้สาย เจ้สาย ข่อยว่ากล้องเจ้านี่มันทรมานเจ้าเหลือเกิน
ทรมานก็ยังว่ากล้องนะ มึงเบิ่งในกล้องนะ อีอ้วนก็เบิ่งหน้าตัวจริงนะ
มึงเบิ่งดูหาหมู มันทรมานอีหลีเด้
มันเป็นไง ดำมืดทื่อ
เออ
ดำมืดทื่อ
จ้ำดูให้มันแจ้ง จ้ำ
มันก็บ่ได้ว่าบ่แจ้ง มันก็แจ้งเบิดอยู่ แต่
จ้ำดูดขึ้น
เนี่ยได้อยู่ กับมันก็แจ้งอยู่ แต่มันก็อยาก อันนั้นแหละ
ไปแย่งแว่นน่ะ แว่นตัวหนึ่งนั่น
งานหลัก
มาเบิ่งแว่นตัวหนึ่งน่ะ แว่นตัวหนึ่งนั่นดำจนตะย่านคืออยู่กบ
บักคำน้อยขาวๆก็ยังบ่ได้ขาวกล้องเพิ่นนะ
ดำ
มันคือโตจมกว่าเขาบ่
จมให้เขาปรากฏว่าแขน
อ๋อ ยาว กูบ่ได้มาอุ้มเท่าใดมื้อ โตจมอันนี้
เฮิงๆแล้วบ่ได้มาแต่เกี่ยว
กินนมหลาย
เขาอุ้ม เขาอุ้มห้าได้แล้วเปิดแพ้ยังเหรอ
ตาย
ไปก่อน
ไป ตาดำตาแดง
มันคือไปกับพูดแม่พอมันกินได้
เอาไปให้หนูกินได้ไหม
ฝรั่งเขาเอ้ย อะไร เอามาอุ้มเอา มึงเอาลูกไปนอนก็ได้ เอาไป
ห่วงลูกนะ
ไป
กูจักแล้วเขาย่องลูกเพิ่น
เนาะ
ไปเลย
ความว่าบ่แพงแม่ญิ บ่แพงผู้ชาย
บัดนั้นหายหนึ่งแอะไปโลด บ่ให้เมีย ไผต่อยนั่นน่ะ
อีนี่มันขึ้น
เขาบ่
ขึ้นก็เป็นผู้หา
เขาสิเอาหมากหุ่งอันแลกกับปุ้นพี่น้อง สิให้หน่วยใดก็เอามา
เอาโลดแล้ว อย่างสองก็เอา
อันหน่วยหนึ่ง
เอาหน่วยใหญ่กว่ามัน
ไปก็ได้บุญเด้อค่ะ ฉันก็เอาลงวัดนำค่ะ ได้บุญ
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ เอาลงวัดมาเช้านี่ ของสุกนะ โอ้ย กินแหน่ทานน้ำเลยเนาะ
จะมันก็เอ๊ะ
ไปเว้าอ้างป้าแล้วเพิ่นไปกินข้าวปุ้นเบิดจานหนึ่ง ได้อิหยังมา สิเอาข้าวปุ้นมื้อแลก ได้ลูกชิ้น เออ พอดีเลยสิเอาข้าวปุ้นมื้อแลก ได้มาโลหนึ่ง พอ อากุ้ย แหละ มึงเว้าอ้างหาสิแตกมึงยังวะ
ลูกชิ้นจะมาเอาแต่ใส่เบาคง
<laughs> กูละว่าไทยลางลวงลายของเพิ่นไปอำเภอชานุมานเนาะ ไปฝั่งไทย
ไปกับมันตลาดที่ได้ยัง
พูนของแท้นะ
ยัง
ปลาแดกเคย
โอ้
หมก
ปลาแดกที่นี่ นั่นตัวนั้นมันเป็นตัว
ไปก็ไปเสียเงิน
ยังบ่ได้เบิ่งปลาแดกข่อย
ไปหาหมอเนาะ
จะมาแลกเขา ยังบ่ได้เบิ่ง
อันนี้
จักเป็นโตจักบ่เป็นโต ปลาแดกปลาสองคอน
อันนี้นะเขามาเอาลูกให้เขา เขาไปหาหมดหาหมอ มาเอาลูกเต้าเดาดากให้เขา
มาไล่แล้วก็ถึกมาตีกันพร้อม เอาหลานมานำเขามาตีกัน อีกถึกหนึ่งเนาะ
หลานก็ตีหลาน
หลานก็ตีหลานยุมกัน
ไอรินกับอีตี้น่ะบ่ถือกัน
ไผแพ้ไผชนะบัดนี้
บ่แพ้แพ้ไผชนะ
มีแต่ผู้เก่งๆ
ไปปล่อยก็มีแต่ผู้เก่ง
คันบ่แยก คันบ่แยกก็อยู่หั่น
อุ้ย น้องบ่ลองเบิ่งให้เขาเอากันเบิ่งดู
บ่แพ้ บ่แพ้ตี
บ่แพ้ไอ้ตี้
ตียิก
เออ
ยิกได้ตีได้
ของอีตี้มันเว้าเป็นกว่าเพิ่น
เออ มันยิก มันเขาโลด
กัด
เออ อีเคียวเพิ่นเว้าบ่ทันเป็น คาแต่ดื้อ
เหลือตี้น่ะมันกัด
เออ มันกัดได้ค่ะ มันกัด มันถูกแพ้แล้วมันกัด มันถูกกว่ามันกัดแขนมันจุดซัก
ตกลงนั่นบ่ได้นึ่งเนาะ มีแต่ปิ้งเอาละสุกบ่ยาย
เพิ่นอยากกิน
ปิ้งเอาละสุกบ่ยาว
กะสุกหั้นแหล้ว มันสิบ่สุก
โอ้ เอามากินให้ป้าลุงเบิ่งนะแม่ข้าวปุ้น
มันจะโป่งลงโป่งเรื่องเป่งอยู่
ตกลงมึงสิกินข้าวปุ้นหรือสิกินหยัง อิหยังนี่นะ
ของหวานมันเทียน
มันเทียนบ่
มันเพิ่มข้าวบ่มีให้เจ้า
โอ้
เดี๋ยวนี้นะ ข้าชวนมาขุดมันเดี๋ยวนี้นะ เอาปืนนะที่จะพาเข้าเมือ
ซื้อมัน อันนี้บ่ทันได้เห็นฮอดหวาน ซ้ำมันแซง สองถุง 50,000 ถุงละ 25,000
ซื้อมาปากซอง
ซื้อนำ
ไอ้เกาะอันนี้น่ะ
เอามาฝากซาว่ากะ ได้กินผู้ละคำผู้ละตอนกะอย่างมัน สาธุบุญเด้อ
โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่
ทางนั้นกะบาง
เว้าแล้วผู้ละคำมันเลยเต็มถ้วย
อีเอื้อยน่ะกินใส่หม้อยาย จะเห็นจะเข้าไปเบิ่งในคลิปเฮา อีอ้วน
โอ้ย
มึงเข้าไปเบิ่งในคลิปกูโลด หม้อหุงข้าวกูใหญ่ๆ นะ แปดจับมันเฮ็ด
เบิดแล้วฮะ
เบิด อีบ้า เงยเบิ่งในคลิปกูนะ มันกินใส่หม้อหุงข้าว นี่แล้ว ซ้ำปากกระติกหม้อหุงข้าวนะ
โพดโพแล้วนะ โพดโพแล้ว
แปดจับมันเฮ็ดป้า
แต่เฮายังกินจับเดียว
ท่านว่านี่พะยังน้อยหม้อหุงข้าวนะยาย มันเฮ็ด หม้อเฮาหุงข้าวเฮาใหญ่กว่านี้ กูยอมมึงเด้ออีเอื้อยว่ะ
แม่บัว
สมว่าอยากจัดหนักจัดเต็มอยู่คุณพี่เอ้ย ได้บุญกุศลหลายๆ เด้อคุณพี่เด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย รวยแล้วรวยอีกคุณพี่เอ้ย
รวยแล้วรวยอีก รวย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  จนบ่จักคนรวย
แม่เอาบ่องมันบ่เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นั่นตักงา เอาใหญ่ๆ เปิ่มๆ นะ
โอ้
ใหญ่ๆ เปิ่มๆ ท่านเด้อ เออ นั่นแหละ เออ
ที่สุดๆ ก็คืออยู่ดีมีแฮง
มีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง
บักแหละยังมันออกไปกินน่ะ จานบักใหญ่
เงินคำหลั่งมาเทมาเด้อ
สาธุ
มาเลี้ยงข้าวปุ้นก็ได้ เออ
กูก็เบิดสามจับ เทื่อหนึ่งสองจับ เทื่อที่สาม เทื่อที่สองจับหนึ่ง กินสองเทื่อ เบิ้ล
มันไข่โอโตกับลุยเลย
สีมือเจ้าเองบ่เนี่ย
อีดำได้เฮ็ดได้
อืมครับ
จัดหนักจัดเต็มยังวะปุ้ย
เห็นให้อีแม่กินมื้อน่ะ ถ้วยอันนั้นเล่นยินถ้วยถึงนี่นี่
อืม
ของพ่อเมีย
อื
บ่กินก็จะกลับมากินคือ
ม
มากินได้แม่
กัน
อืม
ข่อย
คุณอยู่เมืองนอกก็มากินเนาะ
ก็สิเปลืองนะห้อยลูกชิ้นหลายตีนไก่หลายไผก็เน้นน้ำที่จะเอาน้ำแล้วเปลืองใหญ่เอ้ย ข้าวปุ้น20โลผู้ใดข้าวปุ้นน่ะ
อืม
เหลือประมาณโลปลายเดียวนี่นะหั่นน่ะสิไว้ตำของน้ำน่ะมันหมด
อืม
เพิ่นจะมากินเขาก็ซื้อ อัน มีปีแหน่แล้วมีผักกะหล่ำแล้วก็มีบักถั่วงอกที่ยังก็เฮ็ดจนเหลือเหยื่อมันน่ะหา
ภูวินไปไสวะ
ไปโรงเรียน
โรงเรียน
อ้าวไปโรงเรียนจั่งใดเอื้อยมาเลยดิ
เดี๋ยวก่อน
แล้วเราก็บ่มาเราบ่มา
บ่ได้เข้าตอนแลงบ่แม่นติวันศุกร์
แป๊บเดียว อืม
อืม
บ่เห็นมันมา
อ้ายแน่นท้องแล้วกินแอนตาซินลงไปก่อน
โอ้
กระเพาะถามหาแล้วเนี่ย
เอามือคนบ่
ยาเป็นก็มีแต่มันเอาเข้ามา
เอามือรีบบ่
อืม
ยาดีกระเพาะที่บ่ให้อัน พี่น้องมึงออกมาต้อนแน่
โอ้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าเราสิเป็นกระเพาะเดะ โอ้ยเพิ่นได้กระเป๋าหรูหราน่ะก็โอ้ยดีใจแหละ
ร้อยร้อยร้อยปลายไปเลยเนาะ
ได้ก็อ้วนๆมึงถือมาอยู่กระเป๋ามึงน่ะ
ถือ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 
เอามาเบิ่งดูห่า หากบ่แม่นสีนี้ สีหนึ่งอีกสีกลม
อืม
หากอันเดียวกัน
เขาอยู่เมืองนอกมีแต่ร้อยกูเรียนอยู่แล้ว
อืม
หน่วยหนึ่งไว้ให้ไปเบิ่งซ้ำสี่เหลี่ยมเลย
มีรูปบ่
เรามี
บ่มี
นี่จ้า
อันเดียวกันเลยค่ะ
อ่างามสวย
เดียวกันเลยค่ะ นี่ของเราก็แบบเดียวกันเลยพี่น้องแต่ว่าคนละสี อันเดียวกันเลยบ่ต่าง
มีหนาสีขาว
เบิ่งอ้วน อันเดียวกันเลยเนื้อหนังก็ได้ ของมันอุ้ยคักมันยัง
ราคาเราก็เรียนเนาะ
แม่กินได้ลูกชิ้นนะมาตัวใหม่ๆนะ
โอ้ย ดอกกระเรียนพี่น้องของเราจับมันงามเด้งามเด้อยากถือเด้ได้ถืออีหลีบัดนี้
2,000
ได้พายสมใจบัดนี้ของนอกพี่น้องเอ้ย
นี่เดี๋ยวเราบอกมาอ้างกันเนาะ
อืม อืม โอ้ยอ้วนมาได้สองหน่วยพุ่นติ
เขา
อันลีบ่โอ้เนาะ
แม่ต้องคอยกะ
อืม
เห็นหิวนานะทำงาม
เธอ อืม
ราคาลอยไปกันแล้ว
<coughs> อืมๆๆ
หน่วยใหญ่
เฮาก็อยากได้งามๆเนาะ แต่เฮา
เอา
สำหรับเฮา
ไพ่
เอามึงพายอยู่หั่นเด้ก็งามแล้วหั่นน่ะ100กว่าเหรียญคือกัน
อะรู้ได้เฮาบ่เคย สำหรับเฮาน่ะก็งามแล้วบ่งามหมู่ก็อย่าเฮางามเฮาบ่เคยได้
ของมึง แม่น
เฮาก็บ่เคยได้พาย
แม่น
เฮา
แล้วกระเป๋า
ความเจ้ายาย
บ่เคยได้เฮาก็งาม
แม่นความเจ้าแม่นความเจ้า
เฮาบ่เคยได้
บ่งามสำหรับหมู่
กระเป๋าที่พายอยู่น่ะสูงสุดน่ะ400 บาท
บ่งามสำหรับหมู่แต่เฮาน่ะงามพอใจแต่เฮาน่ะเฮาบ่เคยได้แต่เฮาบ่เคยมี
แม่นเราบ่เคยได้บ่เคยมีขี้ร้ายหมู่งามเราสุดๆใจแหละ
ได้คือได้หมู่งามเฮาสุดใจ
แถมราคาแบบแพงเราบ่เคยพายแพงปานใดจักเทื่อ
แล้วใครจะเคยพายหมด
3-4,000 บาทเนาะ
ละ100 บาทยังบ่ได้อยากได้พายแล้ว
โอ้ย แซ่บคักเนาะยาวเนาะ สุดน่ะมึงได้กินแต่ว่า
เบื่อ
ตรงใดเด้ ล่าสุดนี่นะ
บ่ได้กิน
บ้า สิบ่ได้กินจั่งใด
มันก็คลอดลูกมาแล้วฮะก็จะกินข้าวปุ้น
เออ มันอันน่ะ แม่นบ่วะ มันคลอดลูกบ่วะ เฮ็ดใหม่ล่าสุดนี่นะ หว่างใดวะ
แม่ก่อนบ่
ใหม่ล่าสุดตอนงานวันเกิดอีจอยเด้เนาะ แม่นบ่ยาว
มันเกิดอีลอย
กับหมูกับข้าวปุ้นคือกัน มึงก็ออกไปกินบ่แม่นติ
ไปกิน
แน่
แต่ยังบ่ทันได้อีกแล้วบ่
ยังบ่ทันได้เนาะ
ตอนน่ะ
แม่นๆ บ่ทันได้ มืดครึ้มมาอีกแล้วสิลง เขาว่าเมือแล้วมาไวเด้อ มาลงหมากโม
ตะกี้เขาว่า
พากันลงหมากโม
เขาสิซื้อเขียด 3 โล เอามึงเอา กูสิปรุงงมทางมทาอยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ว่าแล้วก็ได้โลเขียดโลเดียวก็เลย
มันยังสะจากๆ อยู่นี่
เอาเขาน้อย
พากันกินข้าวเพลกันยังไง
กินข้าว
พากันบ่อยากกินข้าว
อืม
เขายังกินข้าวบ่แซ่บ บัดนี้เขายังบ่ได้กิน กินยาสมอง
ครับ
แซ่บว่าซั่น พ่อมันเอาปุ๊บเฮาแล้วพี่น้อง บักน้อยๆ นะ ถืกหอม เป็นจั่งใดแท้ ป้า พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมือหนึ่งซ้ำหนึ่ง เบิ่งมือหนึ่งซ้ำหนึ่ง มาอุ้มบ่แฮงกะว่า จม
เออ
ป้า บักอันนี้เป็นแนวนี้
มันกินนม
พลังเฒ่า
กินนมลูก มันกินนมลาย
ผู้ชาย
แนมเบิ่งทางข้างนี่มีแต่หูดังเห็ดคุกมุก
พลังเฒ่าหยังวะ เอาพี่น้องเก็บภาพเพียงเท่านี้ก่อน เมือก่อนเขาสิคล้อง เมื่อวานนี่ตีลังกาอยู่แถวอันคุ้มบักโมน่ะ เป็นตาใดแท้วะ ได้ไฮ่หนึ่งวานนี่ปลูกนำเขา ใครแต่หลายคนลง ลงประมาณ 2-3 มื้อก็แล้วดอก ลงถาเบี้ยมานำ เบี้ยบ่ทันใหญ่ บ่ได้พาวปานใดหั้นนะพี่
ช่วยได้ลงแล้ว
เขาก็ลงไปนำของเขาน่ะ บุ มันตกใบคายออกหลายกว่าของกู แต่ว่าเขาพาวลง เขาน้องห้าผัดบ่พาวปานใด มันบ่ทันใบคายหลาย จะว่าลงไปนำ ถาไปนำ ผัดมันก็บ่หลายปานใดเด้ พันปลายเท่านั้น
ไผว่าขอกินนะอีแคท
ไปเมือก่อนท่านผู้ชม ขอกินบักโม่นะ โว้ สิตีแขวลุงนะ จะแม่นสาด
กระแตกเบี้ย
ยังเป็นเบี้ยอยู่ ขอกินหมากนะ สมพื้นแล้วเป็นไปพีใส่หำนะ <laughs> ไปเพิ่นย่างบ่ได้อีหลีนี่ยาว
ได้ก็แบบเป็นกะ
เป็นผีใส่ดาก
จักไผใช้หรือบ่จักเลยอะ
บ่ได้ถามบ่ซะ
ให้ดูไอ้เป็นผีใส่ดาก
ได้ยินแต่เสี่ยวเพิ่นว่าลุงกลมเป็นผีใส่ดาก เคยจักวางใด
ว่าซั่น ตะกี้เด้ เป็นจากการ์ตูนนี่แหละ มันไปเฮ็ดเหล่งเสง บิดหน้าบิดเหล่งเสงขับเขาพระควัน
อย่างนี้แต่เมียเราเป็นใจค้า
แต่เขาพระควันนะกะตะกี้
ย่านอยู่แถวหม่องมันหากันนี่เนาะ
เขาพระควันน่ะมือน่ะเงาะ
เพิ่นย่างก็คือลิง
เขาพระควันน่ะเงาะไปสิมือนี่
เงาะเฮ็ดหยัง
เอามันเป็นผีเฮ้ย สองหัวพอได้นิ้วนิ้วนี่นะ
โอ้
ถ้าเงาะกินมันเบียดบ่ได้
<laughs> มีคำบ่จักนะฮะ คำตัวใส่ให้เฮาน่ะบ่จักนี่ฮะ
นี่แหละ
ปา
เพิ่นได้ใหญ่มาบ่เคยสัมผัสกับความรู้สึกว่าเป็นผีเป็นแนวใด บ่เคยเป็น
เคยเป็นแต่สิวบ่